ดูนะครับ นี่เป็นปลาช่อนนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนตกนะครับ ตอนตกนี่คือไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาถึงหมายนะครับ แล้วก็ลอง test ก่อนนะครับ มาถึงก็ test ก่อนนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ประมาณ 7 ขีดนะครับ ประมาณ 7 ขีดนะครับ อันนี้กินเหยื่อกบยางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเท่าแขนนะครับ นี่คือปลาช่อน ตาม บ่อนะครับ ตามบ่อตามคลองนะครับ นี้ผมไล่ตกไปเรื่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ ติดภารกิจเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้นะครับก็คือเป็นปลาช่อนนะครับที่กัด เหยื่อกบยางนะครับ